สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนสำบายดี กำลังทำเข่าคอร์สลดน้ำหนักพี่น้อง ลดน้ำหนักก็คือ ตอนนี้ แปดสิบห้า รู้สึกว่าอึดอัด ใส่เสื้อผ้าก็ แน่นๆคับๆบ่ค่อย สำบายตัวก็เลยต้อง ลดน้ำหนักลงจักหน่อย ก็คือบ่กินบ่กินหวานบ่กินมัน ลดอาหารมันหวาน ครับ แล้วก็มีเวลาก็ cardio เขาว่า cardio cardio <laughs> เว้าบ่ถูกดอกพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปไร่ไปนาแต่ว่าก็หมู่พวกก็ หา อาหารลดน้ำหนักมาให้พี่น้อง ของบ่มีมัน นี่ อืมบ่มีหวานบ่มีมันก็คือไข่ต้ม นี่พี่น้อง ปลาแดกบอง ข้าวเหนียวโอ้ยข้าวเจ้า ข้าวเหนียวบ่กิน มัน มันกินยาก <laughs> เออก็กินมาแต่น้อยจนใหญ่พุ่นละ แต่มันบ่ได้กินโดนระบบร่างกายเฮามันก็บ่ค่อยตอบสนองปานใดโดนๆกินเทื่อแต่เวลาอยู่ใน เอ่อเฮากำลังสิเข้าคอร์ส ทำน้ำหนักลง ก็จักหน่อยหนึ่งมากินข้าวเจ้าไปก่อน ย่อยง่ายอาหารอ่อนนะนี่ครับ หน่อไม้ไล่ นี่ หน่อไม้ไล่นี่มาจาก ภู ภูอิหยังก็คือหนองบัวลำภูไหม บ้านห้วยเดือบ้านห้วยเดือ บ้านห้วยเดือหนองบัวลำภู หน่อไม้ไล่นี่สั่งตรงมาจากคุณเลยแจ่วบองคือกัน นี่แจ่วบองก็มาจากหม่องเดียวกันแล้วครับหน่อไม้ไล่ แต่ว่าไข่ต้ม อยู่เซเว่น เอา มาบัดที่นี่ เฮ็ดจั่งใดสิได้เห็นจานข้าว เอาแกะหน่อไม้ก่อนนี่พี่น้องหน่อไม้ไล่ มันสุดยอดอีหลี หากินยากเด้อ แม่นผู้อยู่บ้านอยู่ดงอยู่ป่าก็ซ้ำคันบ่ไปหาก็บ่ได้กิน คันขี้คร้านก็ซื้อเขา <laughs> อันนี้ก็บ่ได้ซื้อดอก เออหมู่เอามาให้เออ ปลาแดกบองก็คือกันแต่ว่าออเดอร์เพิ่นไปแล้วว่าเพิ่นแซ่บเพิ่นเฮ็ดแซ่บ นี่โอ้ยน้ำอื่นน้ำลายนำล่ะพี่น้อง เบิ่ง พุ่นน่ะหน่อไม้ไล่ อืม อืม หน่อไม้ไล่ตุ้ยปลาแดกบอง เบิ่ง อืม ขอ อืม ขออนุญาตใส่มือ อยู่ผู้เดียวครับ ตึกซีซั่น มันไหม ปลอดโควิดแน่นอน อืม ให้ต้มพี่น้อง ซ่อนก็มีอยู่ แต่ว่า กินผู้เดียว ทั้งแกงหน่อไม้ทั้งปอกไข่ นี่ ไข่ อืม มา ใส่ซ้อนมาที่นี่ อืม อืม เดี๋ยว ยัดเข้าไปในไข่ อืม เข้า อืม เข้าหลาย อืม อืม ปลายมันอ่อนกัดออก ให้มันแข็งๆให้มันจำไปอะไรนี่ อืม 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 สุดยอดพี่น้อง ผิดแต่บ่ได้อยู่ทงไร่ทงนา ผิดแต่บ่ได้อยู่กลางป่า กินอยู่ในเมืองคอนกรีตมันก็ได้ซ้ำแซ่บแหล้วครับบรรยากาศบ่ได้